สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ได้เวลานวัตกรรมของท่านครับ นวัตกรรมของคนทำงาน นวัตกรรมของนักวิจัย เริ่มต้นจากความคิดสร้างสรรค์เล็กๆครับ เริ่มต้นจากการส่งเสริมและการพัฒนาของบรรยากาศของที่ทำงาน เริ่มต้นจากบรรยากาศที่ไม่เป็นทางการที่ได้รับการส่งเสริมจากผู้นำองค์กร วันนี้ครับ Innovative Variety ในช่วง Talk ครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริแขพงษ์สวัสดิ์ครับ จะมาเล่าให้เราฟัง ได้รู้ว่าการสร้างการพัฒนานักวิจัย ก้าวสู่ความเป็นผู้นำก้าวสู่การเป็นนักบริหารในระดับ นานาชาติได้อย่างไรบ้าง วันนี้เราจะได้พบกับเรื่องราวพวกนั้นครับ มาช่วงที่สองครับเป็นช่วงของไอศครีมจากลูกหว้า ทุกคนทราบครับประเทศไทยเป็นประเทศผลไม้ เป็นเมืองที่ผลไม้มีตลอดปีครับ วันนี้ไอศครีมจากลูกหว้าจะได้รับการถ่ายทอดจากอาจารย์ของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ โดยอาจารย์มารีนสาลีครับ จะมาเล่าให้กับเราฟังในช่วงของการสร้างอาชีพ ผลไม้มีทั้งปี ไอศครีมเราก็ควรจะได้รับประทานทั้งปีเช่นกัน มาช่วงของการสร้างชุมชนในช่วงนวัตกรรมสร้างชุมชนครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผักครับ การทำแปลงผักแบบไฮโดรโปนิกครับ ผักที่ส่งเสริม ผักที่ดูแลสุขภาพ ผักที่เราสามารถรับประทานแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้น You are what you eat ครับ เป็นไปตามที่เรากิน ผักสีเขียว รับประทานแล้วสุขภาพดีครับ โดยคณาจารย์จากคณะเทคโนโลยีการเกษตรครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จันเพ็ญชัยมงคล ผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตอยู่กับผักมามากกว่า สิบ ปีครับ ท่านผู้ชมครับ การพัฒนาชาติ การพัฒนาคน การพัฒนานวัตกรรม การพัฒนางานวิจัยหลายสิ่งหลายอย่าง ย่อมต้องการความร่วมมือ การส่งเสริมจากผู้นำในส่วนแต่ละส่วนขององค์กร เพื่อให้ชาติไทยของเรากลายเป็นชาติที่มีนวัตกรรมที่สามารถแข่งขันกับชาติอื่นได้ วันนี้ครับในช่วงแรกของช่วงทอล์คครับ ไปพบกับคณบดีของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เลยครับ ในช่วง Innovative Talk นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับผู้นำองค์กรที่มีแนวคิดทางด้านการพัฒนานวัตกรรม มีแนวคิดทางด้านการพัฒนาคนเพื่อก้าวสู่อนาคต อนาคตที่มีนวัตกรรมมากมายเหลือเกินครับ วันนี้เราพาท่านมาพบกับคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้นำองค์กรนี้ครับ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริแขพงษ์สวัสดิ์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากครับที่สละเวลามาให้กับรายการของเรา
ค่ะ
อาจารย์ครับ แนวคิดและนโยบายในการพัฒนาบัณฑิตของคณะนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คือบัณฑิตคณะนี้ก็คงจะพัฒนาให้เป็นไปตามนโยบายของมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
ก็คือเน้นที่เป็นผลิตบัณฑิตที่เป็น hands on
ครับ
ก็คือเด็กนอกจากมีความรู้แล้วก็
ครับ
สามารถที่จะปฏิบัติงานได้จริง เอาความรู้ไปใช้ได้จริง
อืม ครับ
ค่ะ
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ค่ะ
ทำแลบไปด้วยครับ
นอกจากนี้ก็สามารถที่จะเอางานเนี่ยไปช่วยเหลือชุมชนได้ด้วยในการช่วยในการพัฒนาประเทศ
ครับ ครับ ที่ผ่านมาเห็นคณะนี้ออกออกที่ชุมชนเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
มีมีตัวอย่างสักตัวอย่างเล่าให้ฟังหน่อยไหมครับอาจารย์ครับ
ก็ก็มีตัวอย่างก็เป็นชุมชนเฉลิมพระเกียรตินะคะแปดสิบสี่
ครับ
แปดสิบสี่ ปีที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาลัย
ครับ ครับ
ก็คือที่ตำบลโคกขาม
ครับ
ค่ะ ที่สมุทรสาคร
โคกขามที่สมุทรสาคร
ค่ะ
เห็นทำเยอะเลย
ค่ะทำเยอะเราทำต่อเนื่องมาเกิน ห้า ปีแล้ว
ครับ
แล้วทำจนกระทั่งเป็น best practice นะคะ ที่
อืม
ราชภัฏโคราชก็เพิ่งมาขอดูงานไป
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วทางทางท่านปราณีก็ขอเราเป็นคณะที่เป็น best practice ในการที่ให้ที่อื่นมาศึกษาดูงานในเรื่องของงานประกันคุณภาพ
อ๋อ เป็น เป็นต้นแบบด้วย
ค่ะ
ครับ
ที่ได้ที่หนึ่งของมหาลัย
ครับ
คือเราได้ดีมากทั้งระดับสคอและสมศ
โอ้ ครับ
ค่ะ
มีแนวคิดกันนะในการขอความร่วมมือกับคณาจารย์และนักศึกษายังไงบ้างครับ ถึงได้รางวัลอย่างนี้
คือคือความสำเร็จทุกอย่างของคณะเนี่ยมันต้องมาจากคนในองค์กร
ครับ ครับ
นะทั้งทั้งสามระดับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นะคะผู้บริหารบุคลากรรวมทั้งนักศึกษาด้วย
ครับ
ค่ะทุกคนก็จะต้องเป็นหนึ่งเดียว
อืม
ในความที่อยากจะให้คณะเราเนี่ยพัฒนาไปให้ได้ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นเรามีความมุ่งมั่นหรือมีธงที่ตั้งไว้อันเดียวกัน
แสดง ครับ อืม
นะคะแล้วทีนี้การทำงานเราก็ต้องหนึ่งต้องมีหลักธรรมาภิบาลนะคะทุกข้อ
ครับ ครับ
นะคะก็คือคือต้องมีความใจเย็นแล้วก็สามารถคุยรับฟังปัญหาของทุกคนได้
ครับ
และที่สำคัญก็คือเราจะมีเกณฑ์การประเมินที่ชัดเจน
อ๋อ ฮะ
ค่ะเกณฑ์การประเมินการให้ขั้นเงินเดือนที่ที่ชัดเจนตามความสามารถ
อ๋อ ครับ
ของบุคลากร
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยเกิดความยุติธรรมในการทำงานนะก็ทำให้เป็นแรงผลักดันอันหนึ่งที่
อืม
ที่เขาอยากทำนอกจากนี้เราก็มีการประชุมชี้แจงเรื่องต่างๆเนี่ยให้อาจารย์รับทราบหนึ่งภาคการศึกษาเราก็จะพบอาจารย์ทั้งคณะเนี่ยสองครั้ง
ครับ อืม
รวมทั้งนักศึกษานะคะคณบดีก็ลงไปพบนักศึกษาในทุกภาคการศึกษาทุกชั้นปี
ครับ อืม
นะคะเราจะลงไปดูว่าเด็กเนี่ยมีความต้องการอะไรเขายังขาดอะไรวันนี้
ครับ
แล้วเขาก็กล้าแสดงออกที่จะบอกคณบดีว่าสิ่งที่เขาขาดคืออะไรบ้าง
แสดงว่าอาจารย์สร้างบรรยากาศให้เป็นกันเอง
ใช่ค่ะ
มาก ครับ
คือเรามีหลายช่องทางเช่นผ่านทางเว็บตรงสายตรงคณบดี
ครับ ครับ
หรือว่าผ่านทางตู้รับฟังความคิดเห็นแต่คงไม่สู้กับการที่
อืม
face to face คือเราได้เจอเขา
ครับ ครับ
ก็จะทำให้เราเนี่ยได้คุยใกล้ชิดกับเด็กมากขึ้นว่าวันนี้เขามีปัญหาอะไร
ครับ
และปัญหาของเขาทุกๆข้อเนี่ยเราก็กำลังแก้อยู่ก็แทบจะหมดแล้วนะคะที่เขาอยากได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลิฟต์เรื่องของการปรับปรุงตึกเรื่องห้องน้ำ
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
นะก็ยังมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องของ Wi-Fi ซึ่งตอนนี้
ครับ
กำลัง เอาลงงบลงไปที่จะพัฒนา Wi-Fi
อืม ครับ
ในชั้นที่มีเด็กใช้เยอะๆก่อนแล้วก็คงจะหมดทั้งคณะ
ครับ อ๋อ
ก็ทำให้ระบบ การสื่อสารทางเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ สร้างบรรยากาศ
มันจะได้ครอบคลุมค่ะ
ครับ
สมกับเป็นคณะเทคโนโลยี
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเราก็มีเด็กแลกเปลี่ยนนะโดยเฉพาะสิงคโปร์เนี่ยก็มาทุกปี
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาปรับปรุงห้องปฏิบัติการ
ครับ
ตอนนี้ก็ทางมหาลัยก็จะให้งบส่วนหนึ่งเราจะมีห้อง e-learning ด้วยนะคะที่เรียนรู้ด้วยตนเอง
อืม ครับ
แล้วเราก็มีฟิสิกส์ราชมงคลซึ่งทุกคนคงรู้ดีว่าเป็นเว็บหนึ่งในสามของประเทศ
อืม ครับ
นะคะอาจารย์จรัสเองก็ได้รับรางวัล
ครับ
ครูอุดมศึกษาดีเด่นนะคะ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ในในช่วงของเดือนสิงหาต้นเดือนเนี่ย
ครับ
เราจะมีการประกวดนะคะทั้งในมหาลัยเราแล้วก็บุคคลภายนอกก็คือเป็นการเรียนการสอนที่ผ่านระบบมือถือ
อ๋อครับ
ค่ะค่ะ
ๆถือเป็นนวัต นวัตกรรมใหม่
นวัตกรรมนวัตกรรมใหม่
ครับ
คือนอกนอกจากเดิมเนี่ยที่อาจารย์จรัสทำมาก็คือสอนฟิสิกส์อะแบบให้เด็กเข้าใจโดยผ่านสื่อทางสารสนเทศทางเว็บไซต์ก็การบ้านอะไรต่างๆก็จะส่งแบบนี้หมดเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ดูแล้วผลการเรียนเนี่ยดีขึ้น
ครับ
นะคะก็มีข้อสอบด้วยนะคะ
ครับ
งั้นเด็กเขาจะส่งการบ้านอะไรต่างๆแล้วก็มีการแบ่ง
อืม
แบ่งว่าในหนึ่งวิชานอกจากว่ามีสอบเป็น paper แล้วเนี่ยก็จะมีแบ่งสอบผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆค่ะก็ทำให้ผลการเรียนเนี่ยดีขึ้นแล้วเด็กเองก็มีความสนใจเพราะเด็กเดี๋ยวนี้เขาจะอยู่กับ
อ๋อ
ยุคของ
ยุคของเขานะครับเทคโนโลยีของเขาครับ
อ่าสารสนเทศเพราะฉะนั้นเมื่อไอ้ข้อมูลต่างๆถ้ามาอยู่ในในมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยเด็กก็จะเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม
แล้วนอกจากนี้ในในไม่ถึงเดือนสิงหาเนี่ยนะคะคิดว่าห้อง e-learning เนี่ย
ครับ
จะเปิดแล้วนอกจากนี้เราจะมีทำคลินิกคณิตศาสตร์ในชั้น
คลินิกคณิตศาสตร์
ชั้นสามของตึกเราเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือเอาเด็กที่จะมาเป็นอาจารย์เป็นติวเตอร์ช่วยอาจารย์เนี่ย
ครับ
คือก็จะฝึกอบรมเขาประมาณสามระยะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ในเรื่องของการสอนแล้วก็
ครับ
เรื่องของคณิตศาสตร์ต่างๆก็ควรจะเป็นเด็กปีสามปีสี่เสร็จแล้วก็มีรายได้ให้เขาด้วย
ครับ อืม อ๋อ
ตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีการเปิดติว
ครับ
ฟรีนะคะคณะไหนแต่แล้วแต่นักศึกษาที่มีปัญหาเรื่องของคณิตศาสตร์
ครับ ครับ
เรียนอ่อนนะคะเรียนไม่ผ่านอะไรเงี้ยจะมีการติวโดยรุ่นพี่เนี่ยจะมาติวให้ค่ะ
แสดงว่ามาที่นี่อยู่ในบรรยากาศที่ดี เรียนได้ทุกที่ ขอให้มีสมาร์ตโฟน
ใช่
แล้วก็มีรายได้ด้วย
ใช่ ค่ะ
อ๋อ เป็น เป็นผู้นำในด้านนี้เลย
ค่ะก็คือ
ครับ
นอกจากนี้เรายังเป็นผู้นำมหาลัยให้เรานำร่อง
ครับ
เรื่องของการเรียนการสอนรูปแบบของ สเต็ม นะคะ
ครับ
ก็คือเป็นการบูรณาการการเรียนการสอน ซึ่งเราเริ่มนำร่องไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็ก็จะมีสองรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือเอาเด็กทุกสาขาเนี่ย
อืม
มาที่ของเรามีทั้งหมดเจ็ดสาขานะคะคือเคมีชีวฟิสิกส์คณิตศาสตร์สถิติและทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมารวมกัน
ครับ ครับ
แล้วก็เรียนรู้เรื่องธีมเรื่องของน้ำแล้วก็การบำบัดน้ำ
อ๋อ ครับ
นะคะในวันอาทิตย์เด็กก็จะเสียสละ แล้วก็มีการไปศึกษาดูงานที่ห้วยข้างไคล้ที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
อ๋อ
ด้วยในโครงการพระราชดำริ แล้วก็เขาเอาเอาไอเดียเหล่านั้นน่ะระหว่างที่เรียนว่าน้ำความรู้ทางเคมีทางชีวะทางฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ อือ ๆๆ ครับ
แล้วถ้าน้ำเสียเนี่ยเราจะมีไอ้หมายถึงว่าให้เขาสร้างนวัตกรรมขึ้นมาว่าทำยังไงถึงจะช่วยชุมชนในการบำบัดน้ำเสียได้
โอ้ เป็นประโยชน์มากอาจารย์ครับ
ก็คือค่ะ การเรียนเนี่ยเด็กก็ต้องต้องคิด แล้วเขาก็คิดประดิษฐ์
ครับ
นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา
ครับ ครับ
รวมทั้งสิ่งประดิษฐ์ด้วย ซึ่งมันเป็นนโยบายของมหาลัยอยู่แล้วว่าอยากให้เด็กเนี่ย
ครับ อืม
คิดได้ เรียนแล้วต้องคิดได้ แล้วก็สร้างเครื่องมือได้
ครับ
ก็มีของเด็กฟิสิกส์ที่เราดูที่จากการแข่งประกวดนะคะเรามีการประกวดด้วยเขาได้ที่สอง
ครับ
ก็เป็นเรื่องของการวัดความชื้นในดิน เราดูว่าน่าจะเอามาต่อยอดและจดสิทธิบัตรได้
อ๋อ ครับ ครับ
นะ เพราะฉะนั้นการเรียนการแบบเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของสเต็มที่บูรณาการในทุกๆศาสตร์เข้าด้วยกันเนี่ย
ครับ
เราก็เชิญอาจารย์ทางวิศวะมาสอนด้วยนะคะ
อื ม
เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กได้ไอเดียหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
science เทคโนโลยี
ครับ
สมัยใหม่นะคะ เรื่องของ mathematics เรื่องของการวางแผนการทดลอง
ครับ
รวมทั้งเรื่องของ engineering
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยจะมากรุ๊ปรวม แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ย มีความรู้ที่บูรณาการหลายๆศาสตร์
อืม
แล้วเขาก็เอาความรู้ที่เรียนทั้งหมดนั้นน่ะ
ครับ
มาสร้างสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมใหม่ๆ
อ๋อ
โดยมีอาจารย์ที่เป็นการควบคุมกลุ่ม อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยคอยให้คำแนะนำค่ะ
ครับ ผมมีความรู้สึกครับ
แล้วเราก็เห็นนวัตกรรมใหม่ๆหลายชิ้น
ๆเชิญ ครับ
ที่เด็กทำได้นะคะ
เป็นบรรยากาศที่สร้างขึ้นจากอาจารย์ แล้วทำให้เด็กมีส่วนร่วมตลอด
ใช่ค่ะเขาก็จะสนุกกับการเรียนแล้วก็มีการแข่งขัน
ครับ มันก็เลยเกิดการ ใช่ๆ อ๋อครับ
ค่ะคือเด็กที่เข้าในกลุ่มนี้ทั้งหมดจะได้ใบประกาศนียบัตร
ๆ ๆ ครับ
แล้วนอกจากนี้รางวัลที่หนึ่ง สอง สามก็จะมีงบประมาณให้ด้วยค่ะก็เป็นค่าตอบแทน
ครับ
ในการเรียนหรือว่าเขาแข่งขันกันนะคะรวมทั้งอาจารย์ด้วย
ครับ ครับ
อาจารย์ที่จะผ่านการสอนอย่างเงี้ยก็ต้องอบรมมาหลายระยะนะคะ
อืม
ประมาณสี่ระยะก็จะมีไปอบรมที่สิงคโปร์ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็กลับมาสอน ทีนี้หลังจากโครงการนำร่องนี้เสร็จหนึ่งปีเนี่ยเราก็คงจะต่อยอดไปในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนเรียนรู้
ครับ
ก็คือทำ เค เอ็ม ของคณะ สำหรับคนที่มีความเข้าใจในเรื่องของ สเต็ม ระดับหนึ่ง แล้วก็เชิญวิทยากรที่มีความสามารถเนี่ยมาทำเวิร์กช็อปอีกในเดือนมิถุนา
ครับ อืมครับ
และจะขยายผลไปในรายวิชาที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
จากหนึ่งรายวิชาก็จะมีสอง สามรายวิชาเป็นดาวกระจายออกไปในแต่ละสาขา
ครับ อืม
โดยที่เราจะสมัครอาจารย์ที่ หมายความว่าตามความสมัครใจของอาจารย์ที่จะเข้าร่วมในโครงการนี้ค่ะ
ครับ ครับ อาจารย์ครับ ผม ผมวาดภาพว่าเด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้อะไรเลย แต่สอบเข้ามาเรียนที่นี่ได้ สี่ปีผ่านไป
ค่ะ
พัฒนาพัฒนา
ค่ะ
จนหน้าตาผ่านกระบวนการอย่างนี้นะครับที่อาจารย์เล่ามา
ค่ะ
หน้าตาบัณฑิตที่จบไปนี่หน้าตาจะเป็นยังไงครับ ความคิดจะเป็นยังไงในมุมมองของอาจารย์
คือคือที่สำคัญเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องคิดได้ด้วยนะที่สำคัญคิดได้ทำได้มีความรอบรู้แล้วก็ต้องช่วยเหลือสังคมด้วย
ครับ คิดได้ครับ ครับ อืม
อันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยสอนแบบเดิมๆก็คือสอนเลคเชอร์แบบเดิมๆ
ครับ ครับ
ที่ไม่มีกิจกรรมหรือว่าไม่สร้างบรรยากาศที่ให้เขาเกิดความคิด
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเขามีศักยภาพในตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
เราดึงยังไงให้ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของเขาเนี่ย
อืม ครับ
ออกมาให้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนรูปแบบนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่งที่ทำให้สามารถผลิตบัณฑิตที่เป็น hands on ได้
ครับ ครับ
ไม่ใช่เพียงแต่ว่ามีวิชาปฏิบัติเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นแต่วิธีการสอนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ
เหมือนกับ hands on ตั้งแต่คณบดีลงไปอาจารย์ยันเด็กเลยนะฮะ
ใช่เลยใช่ค่ะ
เป็นผู้นำแล้วก็ตามกัน
ตามกันค่ะ
ฮะ ฮะ ครับ
ตัวเองก็ก็ทำด้วยนะคะ
ครับ อาจารย์ก็ต้องเป็นผู้นำด้านนี้ด้วย
และอาจารย์บางคนค่ะและอาจารย์ที่พอเข้าไปใช้เขาก็รู้สึกว่ามันดี
ครับ อืม
อาจจะเนื่องด้วยคณะวิทยาศาสตร์มันมีวิชาที่เอื้อเช่นเรื่องของปัญหาพิเศษโครงงานอะไรต่างๆซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึงหนึ่งปีถึงจะเห็นผลว่าจากที่เขาเริ่มทำจนกระทั่งจบโปรเจกต์แล้วเนี่ยมันได้อะไร
ครับ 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 ครับ
และสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเอาไปช่วยชุมชนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้ออกชุมชนเยอะเลย
อย่างเช่น อย่างเช่นที่โคกขามตอนนี้ก็ปัญหาที่ทางเราติดตามทางชุมชนเนี่ยเขาก็ชมมามากเลยเขาบอกเป็นคณะที่ลงไปทำงานจริงๆอย่างต่อเนื่อง
อาจารย์ อืม ครับ ครับ
แล้วลงไปทำแบบทั้งปีไม่ใช่ว่าแบบมาครั้งหนึ่งแล้วก็ไปคือเข้าไปในทุกๆครั้งที่เข้าไปก็จะไปเจอปัญหา
ครับ
เมื่อเจอปัญหาก็เอาปัญหาเหล่านั้นละมาสร้างโจทย์วิจัย
ครับ
เพื่อนำกลับไปสู่ชุมชนอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความยั่งยืนและจะทำให้ชุมชนเนี่ยมีความยั่งยืนอย่างโจทย์ครั้งหลังสุดเนี่ยอย่างนาเกลือเนี่ยเขาพบว่ามีแคดเมียมเยอะ
อืม ครับ อ๋อฮะ
ตอนนี้สุการก็เอาปัญหาเรื่องนี้
ครับ
มาทำวิจัยต่อว่าทำยังไงเขาจะเอาเชื้อไตรโคเดอร์มาของเขาเนี่ยทำยังไงมาทำให้ไอ้ปริมาณของแคดเมียมเนี่ยลดลงซึ่งตอนนี้อยู่ในงานวิจัยอยู่ที่เขาทำร่วมกับเด็กปริญญาโท
ครับ เรื่อง ครับ อืม อ๋อครับ
ซึ่งทางผู้ตรวจประกันคุณภาพมาเขาก็ชื่นชมคณะวิทย์มากว่าเป็นคนที่เหมือนตามทันเหตุการณ์
ครับ ครับ ครับ
ทุกอย่างในชุมชนเพราะว่าครูกับเด็กเนี่ยเราจะเข้าไปทำงานร่วมกันเด็กเนี่ยก็จะต้องมีบางส่วนที่ลงชุมชนเขาจะได้เห็นโจทย์ปัญหาจริงๆ
อืม
แล้วนอกจากนี้ก็เอาโจทย์จากสถานประกอบการด้วยนะคะ
ครับ
เราจะขยายความร่วมมือไปกับบริษัทภาคเอกชนเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
เพื่อนำโจทย์เหล่านั้นหรือโดยเฉพาะหน่วยงานที่เราเอาเด็กออกสหกิจศึกษา
ครับ
นะคะก็เอาโจทย์เหล่านั้นน่ะมาทำงานร่วมกับเด็กนะคะ
อืม
เหมือนอย่างอาจารย์เราก็ได้งบจากการไฟฟ้ามาประมาณห้าล้าน
ครับ
นะคะก็ทำใกล้เสร็จแล้วเขาทำระบบไฟอะไรปิดเปิดที่ประหยัดไฟประหยัดพลังงานให้กับการไฟฟ้า
ทำอะไรครับเนี่ย อ๋อ ช่วยชาติ
ค่ะ อันนี้ก็ถึงว่าจะประหยัดได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับ ป่าชายเลนเป็นไงบ้างครับ เห็นที่นี่ทำโครงการป่าชายเลน
ป่าชายเลนก็ทำให้ป่าชายเลนเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณปีละสิบเจ็ดเมตร
โอ้
คือเดิมมันถูกพื้นที่ถูกน้ำกัดเซาะใช่ไหมคะน้ำทะเลชายฝั่งมันก็ลดลงไปพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
แต่ตอนนี้คืองานวิจัยของอาจารย์สุการที่ทำเชื้อไตรโคเดอร์มาบวกกับปุ๋ยขี้แดดอะไรที่ไปใส่ไม้ป่าชายเลนเนี่ยก็ทำให้
ครับ ครับ
ชุมชนนั้นนะเพาะต้นกล้าไม้ป่าชายเลน เวลาใครเข้ามาปลูกป่าเขาต้นกล้าเนี่ยขายด้วย
อืม ครับอืม
ก็ผสมเชื้อไตรโคเดอร์มาตรงนี้ก็จะทำให้มันยึดเกาะดินเลนได้ดีก็เพิ่มพื้นที่ป่าไปเรื่อยๆ
ครับ มหาวิทยาลัยกับชุมชนนี่แยกกันไม่ออกเลยนะครับอาจารย์ต้องอยู่ด้วยกัน
แยกกันไม่ออกต้องอยู่ด้วยกันค่ะ
ครับ
แล้วการทำงานที่เราให้ให้เด็กลงไปคลุกคลีตลอดเวลาที่เขาเรียนเนี่ย
ครับ
เขาก็จะได้เห็นว่าวันนี้เขาเรียนไปเนี่ยเขาจะต้องช่วยพัฒนาชาติ
ครับ
งานอะไรต่างๆไม่ใช่ขึ้นหิ้งอะค่ะ
อืม ครับ
ต้องลงเอามาใช้จริง
ครับ
อันนี้สมกับที่เราเป็นการผลิตบัณฑิตที่เป็น hands on
ครับ
ฝึกให้เขาคิดแล้วก็ทำได้
ผมผมมีความรู้สึกว่าเขาเรียนไปเรียนไปบางทียังไม่รู้ว่าตัวเองจบด้วยซ้ำเพราะสนุกกับงาน แล้วก็ยังทำต่อเนื่องจบแล้วยังทำต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วแล้วสิ่งที่ที่ที่ได้จากตรงนี้นะคะความภาคภูมิใจเนี่ย
ครับ
ก็คือในเรื่องของรางวัล
อา
รางวัลที่ที่เด็กได้นะคะ
ครับ
จากรางวัลที่ได้ที่เราประกวดกับประสานมิตรก็มีหกมหาลัยหลักๆนะคะมีมหิดลจุฬาอะไรต่างๆที่ประกวดเนี่ยเด็กก็ได้เหรียญทองมา
ครับ โอ้
ของชีวะของคอมพิวเตอร์ทางด้านวิทยาการคอม
ครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่ภาคภูมิใจในในปีนี้ก็คือเด็กได้รับรางวัลสหกิจนานาชาติรางวัลที่หนึ่งชนะเลิศนะคะในระดับภาคกลางตอนบนเขาเพิ่งไป้รับรางวัลมาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
ครับ โอ ครับ
ค่ะ ก็คือเป็นเด็กที่เราส่งไปสหกิจศึกษาที่ไต้หวันนะจริงๆจะมีสองคน
ครับ ครับ
คือคือจิรพัฒน์เนี่ยนะคะกับสุพจน์กรดเต็ม
ครับ
สุพจน์กรดเต็มเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการก็คือเด็กเขาจะได้รางวัลรางวัลนักศึกษาพระราชทาน
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เป็นรางวัลในระดับกระทรวงศึกษา ซึ่งมหาลัยเรายังไม่เคยได้รางวัลนี้นะคะ
ครับ ครับ
เด็กก็นอกจากว่าเป็นนายกสโมสรเก่าแล้ว
ครับ
เขาทำงานเพื่อส่วนรวมแล้วก็เป็นเด็กที่เรียนหนังสือดีด้วย
ครับ โอ้
ในทุกๆเรื่องก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะตอนนี้
ครับ ครับ
ก็ก็จบการศึกษาแล้ว
ครับ
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรางวัลก็คือที่ไปแข่งที่เกาหลีปีนี้เป็นปีแรกที่เราเริ่มส่งเด็กออกสู่
ครับ อืม
เอ อีซี
นาเอนานาชาติครับ
หรือว่านานาชาตินะคะก็คือเด็กเขาไปได้รางวัลเหรียญทองแดงมา
ครับ
ในเรื่องของเครื่องนวด
ครับ
นะเครื่องนวดโดยโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์ไปควบคุม
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่สายตาพิการเนี่ย
ครับ
สามารถเรียนรู้หรือว่าศึกษาเส้นนวดเนี่ยมันจะมีเสียงเป็นตัวกำหนด และต่อไปเขาจะพัฒนาเสียงให้เป็นหลายๆภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษและหลายๆภาษา
โอ้
แล้วก็เหมือนกับว่าพัฒนาทำเป็นเป็นอะไรคะ เป็นนวัตกรรมที่ขายได้ด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
มากมายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เวลาเพียงสั้นๆนะครับแต่นวัตกรรมของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากมายเหลือเกินครับมากมายจนเราเราไม่สามารถที่จะบรรจุสิ่งเรื่องราวต่างๆลงในช่วงเวลาสั้นๆนี้ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสและมีเวลาอีกเราจะกลับมาคุยกับดร.สิริแขอีกวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ